คุณลองจำลองฉากแรกหน่อยฉากแรก
ฉากแรกเอาความจริงไหมมัน
เออ
พูดคำเดียว
อะไร
แอตตัน
อ๋อเดินวิ่งเข้ามาเราต้องพูดว่า action
แอตตัน
เออ แล้วยังไงคุณ
แล้วพอวิ่งเข้ามาตั้งใจเกินไป ติดอ่างแอต
อ่ะอ่ะ
แอต
สมมติสมมติห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
cut นิกกี้คายลูกอมก่อนลูก
เออมันตั้งใจเกินไปไง
พี่แก้วด่าไหม
ด่าไม่ด่าไม่รู้แต่เรื่องต่อไปอ่ะเขาให้กูเล่นตัวประกอบแล้วอะ
อ่ะอ่ะแล้วก็ที่บอกเนี้ยไม่ไม่ได้พูดเล่นด้วยนะ
พูดจริงพูดจริง
พูดจริงอะ โอเค
ชีวิตอาภัพอะ
แล้วแล้วพี่เมาส์แล้วพี่เมาส์กี่ take ถ้าพี่เมาส์เล่นคนเดียวโอเคไหม
คนเดียวก็โอเคอ่ะแต่ว่าถ้าเข้าฉากกับคุณนิกกี้ก็พังเหมือนกันอ่ะ
เออ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเข้าฉากกับนิกกี้ก็พังหมด
น่ากลัวนะ
ฮะ
ครับผมอ่ะโอเค เคลียร์กันไปฉายานี้ได้รู้แล้วนะครับฉายาต่อไปจะเป็นอะไรมาเลยครับ พระเอกไร้กระดูก
โอ้โห
โอ้โห คนหรือไก่ทอดอ่ะยังไง
มีอยู่คนเดียวครับผม
ใครอ่ะ
ไอ้นี่แน่ๆเลย
หนูว่าไก่เนี่ยไก่ยังจะมีกระดูกเยอะกว่าไง
ใครเหรอครับ
ทำไมฮะ อันนี้คือใคร
จิรกิจเลยค่ะพระเอกไร้กระดูก
พี่ พี่เมฆ
เออ
แฟนแฟนพี่ไมค์แฟนพี่ไมค์
เมฆเลยค่ะ ไม่ใช่ โอ้นี่ชง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ชงจังเลย
เฮ้ยบ้านถาวรวงศ์ก็ชกกันแรงนะฮะ
อ่าชวนแรงชวนแรงมาก
ชงแรงมากเออ
เออ
อยากได้อยากได้
อ๋ออยากได้โอ้โห
อยากได้
อ่ะ โอเค งั้น My Fan เมฆช่วยเล่าหน่อยครับ
ครับ
จบจบงานนี้ไปไม่ให้เพื่อนผมเกิดเลย <laughs> จริงๆครับอ่ะ
อ่ะยังไง
คือเวลาเมฆเขาเข้าซีเข้าซีนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมติดอ่างติดอ่าง
อ่าเอาเอาติดอ่างแล้วติดอ่างติดอ่าง
เอาติดต่อเลโอติดต่อแล้วเว้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
อีกแล้ว
คือเวลาเข้าซีนหรืออะไรเงี้ยคือเป็นคนชอบนอนเหมือนแบบนอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยพออะไรอย่างเงี้ยว่าพอมาถึงกองปุ๊บสิ่งแรกที่ทำอ่ะก็คือจะนอนก่อน
ครับ เออ
แล้วเวลาแบบปลุกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเดินสะง้อสะแงะเหมือนคนแบบไร้กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีเดินมาหยุดปุ๊บแขนไม่หยุด
โมกโมกไม่เอาเรื่องของครอบครัวเขา
แขนยังคงแกว่ง
ใช่
เรานี่ชงให้พี่ตลอดเลยอ่ะ
คือแบบว่าที่พีคสุดคือตอนช่างแต่งหน้ามาซับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลับหลับไปเลยอ่ะ
เออ อ่ะฮะอ่ะฮะ หลับระหว่างซับหน้า
ยืนยืนหลับไปเลยหลับระหว่างซับหน้าคือหลับได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เห็นภาพอะสิครับ ดับเบิลยู เจ ไม
ฮะ
เอออ่ะอ่ะ
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่เราไม่ลองเป็นช่างแต่งหน้าแล้วพี่เมฆมาซับสิ
ลอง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 เป็นช่างแต่งหน้า
อ่า สมมติ
อ่ะ
ต้องยืนต้องยืน
สมมติ
อ่ะยืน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 
มันต้องมีพื้นที่ในการเดินหน่อยอ่ะน้องไมค์มาฝั่งนี้
น้องไม้นี่กระโปรงหรือสุ่มไก่นะ
อ่า
คือมันใหญ่มากเลยครับผม
นี่ถ้า เดินผ่านเร็วเร็วอาจจะหายไปได้นะฮะ
คือคือคือตอนแรก
ครับผม
ตอนแรกอะตอนตอนตอน
อะไร ไม่
ถ้าเลโอหายอ่ะผมต้องเข้าไปตามหาเพื่อนผมเหมือนกันนะ ว่ามันอยู่ไหนวะ ว่ามันอยู่ไหน ว่ามันอยู่ไหน เป็นห่วงเป็นห่วง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นซีนที่ซีนเปิดปี๊บนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนเปิดปี๊บนางเอกแล้วมันต้องหลาย take มากแล้วคือเซโร่เขาต้องมองหน้านางเอกแบบตกตะลึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตาก็ไม่สู้ตาก็เหมือนคนจะง่วงนอนตลอดเวลาแล้วพอแบบเหงื่อออกช่างแต่งหน้าเขาก็ต้องมาซับ ซับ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 แล้วเมฆก็จะหลับหลับหลับ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไร้กระดูกไร้กระดูกอ่ะขอเสียงปรบมือนะครับ แล้วแล้วกักัวิกเตอร์ครับ ยังไงเขาไร้กระดูกใส่คุณบ้างไหมเขามีไปซบคุณบ้างไหม
โอ้ยมีครับผม
ครับผม
บอกจริงนะฮะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงครับผม ผู้ชายก็โดนครับผม
ผู้ชายเขาก็โอเค
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผู้ชาย
แบบนี้ผมเสียหมด
โดนโดนโดนเขาไล่กระดูกใส่ครับ
เหรอ
ครับ
โดนไล่กระดูกใส่ไม่เท่าไหร่โดนเล่นหัวนมบ่อยมากเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยเด็กๆ
ชอบชอบจูนเหรอชอบจูนเหรอ
นักแสดงเรื่องนี้โหดร้ายมากครับผม
ฮะเหรอฮะ
แม่เขาจะมีแบบว่าเดินเดินมานะฮะ แล้วบอกพี่วิกเตอร์ครับ นมพี่วิกเตอร์ใหญ่จังเลย แล้วก็เดินมาลูบมาคำจับนมผมใหญ่เลยครับ
เหรอ
ครับผม
อ่ะก็ยังดีเขาจับของคุณดีเขาไม่จับของไม้ อันนี้เขาแย่แล้วถ้าอย่างนั้นใช่ไหมเออ
ไม่ไหวเลยนะแย่เลย
อันนี้ถือว่ายังรู้กาลเทศะ
ครับผม
ดีมาก
เนี่ยรู้กันแล้วเทศะ
ครับ
มึงอะไม่รู้เลยกันแล้วเทศะ
มึงไม่รู้เลย
อ่ะ
อะไรถ่ายเข้าไปในสูตรเนี่ย
ถามน้องบุ๊กหน่อย
อะไร
สองคนเขาร่วมงานกันเขาเป็นไงบ้าง
อุ้ยน่ารักเขาน่ารักเขารักกันมาก
ใช่เหรอ
ใช่เขาแบบ
โอ้ยชมตลอด
นี่ออกตัวแรงตลอดเลย
เขาเป็นคนที่น่ารักมากก็เดี๋ยวแบบพี่ไมค์ก็จะมาใช้นามสกุลถาวรวงศ์
ครับ
ถามพี่หรือยัง
โอ้สายชงสายชงสายชงนะครับอ่ะต่อไปต่อไปต่อไปดีกว่านะครับอ่ะฉายาต่อไปเหรอฮะ
คือ
เอาเอาติดอ่างเอาติดอ่าง
บอกบอกเข้าไปว่าเมื่อเช้านี้กินไปกี่กล่องแล้ว
สตาร์ตตอนมาไปแล้วสองกล่อง
สองกล่องค่ะ
อ่า
ก่อนขึ้นอีก เครื่องหนึ่งกล่องค่ะคือคือหนูหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือหนูเป็นคนชอบกินอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเฮียพูดให้
อ่ะอ่ะอ่ะเฮียพูดหน่อยเฮียพูดหน่อย
เอ่อตอนอยู่ในห้องแต่งตัว
ครับ
ตุ๊กยังไม่อยากกินเลยชุดนี้ใส่แล้วแบบเอวมันต้องบางอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวพอตุ๊กเปลี่ยนชุดแล้วตุ๊กค่อยกินได้ไหมอ่ะ
เออเออ
เราก็ถือ Krispy Kreme ของเอสเธอร์มา
ครับ
พี่พุทธพี่พุทธขอสักครึ่งหนึ่งได้ไหมฮะกินตลอดเวลา
กินตลอดเวลาคนนี้ไม่เคยพอจริงทำไมต้องกินเยอะขนาดนี้ครับน้องมุก
เดี๋ยวมันไม่มีแรงค่ะ
โอ้โหอ๋อมันเป็นเรื่องของแรง
ใช่เวลาเราทำงานเราต้องกินค่ะ
ตุ๊กชอบชอบกินอะไรมากที่สุดฮะ
ชอบกินทุกทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ที่ชอบคือข้าวที่มีไข่ดาวค่ะ
อ่า
ไม่ชอบ
ไข่ดาวไข่ดาวเป็นสองฟองใช่
ใช่
คือตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเห็นมุกกินข้าวจานเดียวเลย
จริงเหรอ
โอ้โห คราวหลังแฟนคลับรบกวนนะฮะ
แกก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ไม่ต้องพูดเลย
แฟนคลับแล้วแฟนคลับ spoil โดยการเอามาให้เพิ่มไหม
ครับ
หูเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะ
นี่
เออนะครับผมไม่ได้สายกินสายกินนะครับ
สายกินสายกิน
เอาละเหลืออีกหนึ่งฉายา ฉายาสุดท้ายจะเป็นฉายาอะไรขึ้นมาเลยครับ พี่เสือเทิดสภา อันนี้
ยังไง
คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงครับเฮีย
ยังไงคะ
เราก็แค่ดูแลทุกคนในกองให้ดีแค่นั้นเองแต่คือดูแลหมดนะ
อ่า
ผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนิกกี้อย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดว่าผมผมมันแบบอ่าอย่างเงี้ยเราก็ดูแลให้
อ่อยอ่อยพี่นิกกี้
เห็นบอกว่าพี่เสือเนี่ยอ่อยหมด คือไม่ได้อ่อยนางเอกเนี่ยทีมงงทีมงาน
ทีมงานอ่อยหมด
ช่างแต่งหน้าอะไรก็อ่อยหมด
อ่อยหมด
เหรอฮะยังไงครับเฮียช่วยเคลียร์เรื่องนี้หน่อย
เราก็ดูแลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการอ่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ใครเผื่อใครเครียดๆเราก็เข้าไป entertain อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใครแบบหน้าตาง่วงๆเราก็ไปสบตาเขาให้เขาแบบตื่นตื่น
ไอ้ยา
อ่อยแหละอ่อย
เขาแบบดูแลทุกคนพี่พุทธครับเหมือนเหมือนผมเอสเธอร์มันหลุดมาเส้นนึงพี่ตรงเนี้ย
ครับ เออชักผมฮะต้อง
เฮ้ยเราดิเราดิ
อ๋อ
ทุกคนไง
ไหนขอพี่เสือดูหน่อยฮะ
เออ
โอ้
ครับผม ผมก็ปกติดีนะฮะ ครับผม
เออคือมันจะต้อง take care กันหน่อย
take care กันหน่อย
take care อันนี้คือถามจริงว่าเวลาที่ take care หรือว่าอ่อยเนี่ยแอบมีคิดจริงไหมครับ
อะไรนะ
แอบมีคิดจริงไหมฮะ
อืม
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่มี
จริงหรือเปล่า
อะไรนะ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เออน้องน้องอลิสครับผมมันอ่ามันเดี๋ยวมันไม่สวย
ไอ้เขาห่วงตัวนะเดี๋ยวโดนตีนะ
ไม่ไม่เห็นห่วงเลยพอมัน
ทำไมอะไรวะถ้าถ้าพี่เสือถ้าพี่เสือก็จะอะไรอ่ะ
อะไรอะไรพี่เป็นเอสเธอร์ของกูยุ่เนี่ยผมไม่ได้เลย
แกสองมาตรฐานมาก
พอพี่จับนิดจับหน่อยแล้วทุบยัง
ๆนี่ยังไม่ได้จับมือเลยนะ
พอกับพี่พุทธแล้วยิ้มปากถึงหู
เอออ่ะอ่ะโอเคไม่ มันก็ต้องดูกันด้วย
สองมาตรฐานนะ
มันก็ต้องดูนิกกี้เออ
ไม่มีฉายาพี่เมาเลยเหรอพี่
เออ พี่เมาส์
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เมาส์อะเขาเป็นคนดีไง
ไม่ไงเออ
เขาไม่มีอะไรที่
อาจจะดีเกินไป
พี่เมาส์อยู่ใน take ยักษ์ไปแล้ว เออคือ take เพราะว่านิกกี้ไง
อ๋อซวยไปด้วยเลย
นะครับ
ครับ
อ่ะเคลียร์ไปแล้วเรื่องของฉายา ทีนี้วันนี้นะครับไหนๆทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะมาธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ เราเลยคิดอะไรสนุกสนุกๆมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้คือช่วงยั่วเออ
ยั่วแต่งชุดเป็น sexy maid
อ่า
ยั่วให้เขาตกหลุมรักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายเท้าครับผม
อ่ะลองดูลองดูอ่ะมาเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้อ่ะอ่ะ
อ่ะ
คือในเรื่องนี้เรา
แหม
เฮียครับเฮียครับ
แหม
ผมนะอันนั้นผมนะ
โทษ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 
เตะมัน
คือ
โดนหน้าน้องอยู่แล้ว
พี่เสือมันต้องใช้พื้นที่นิดนึงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะซีนซีนมันยังไงซีนมันยังไง
สิอ่ะต้องคิดบทหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงที่เราต้องอ่อยเรจิใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่า
ก็คือ แต่ว่า
อ่อยอ่อยใครอ่อยใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่อยใครอ่อยใคร
ออยซียู
อ๋อในเรื่องซียูอ่ะโอเค
คิดซะว่าเราเป็น ซี ยู
อ่ะ
ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ร้อนนิกกี้ครับ
มีบท
ร้อน
บทบทตอนนั้น
ร้อน
อะไรฮะ
ไม่ก็ก็เขาว่าเขาสวยแล้วเขาก็แบบมั่นใจใช่ปะแล้วเขาก็แบบเขาชอบผู้ชายแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วเขาก็แบบว่า ตอนแรกก็บอกว่าชอบคน ตรงหน้าตา แต่ว่าตอนเนี้ยเขาชอบคนตรงหน้า
โอ้ ยังไงครับ
ครับ
พี่เสือ
อันนี้ถ้าไฟดับตะปบเลยนะฮะ
อ้าว
เนี่ยทีมไฟก็ไม่ตามคิวอ่ะเพราะผมว่าคนถูกใจอยู่ตรงนั้นไม่ดับไฟเสือได้ตะปบไง
ใช่
เออไหนไหนลองดับไฟสิฮะ
แล้วในเรื่องเนี่ยเขาต้องมีตัวตอบอะไรไหมหรือว่า
ไม่เขาก็บอกว่าเป็นบ้าอะไร
อ่าเดี๋ยวลองลองลองเป็นบ้าอะไรอ่ะ
ฮะ
เขามีท่าไงเขามีท่า
อ๋อ แล้วโต้ตอบว่าเป็นบ้าอะไร
เออตอนนี้เขาอะไรนะ ประโยคท้ายประโยคท้าย
ตอนนี้เขาชอบคนตรงหน้าแล้ว
เป็นบ้าอะไร เฮ้ย
นะครับเป็นไงพี่เสือโอเคนะ
โอเค
ครับผม
ครับผม
หน้าพี่พี่ดูแบบคิดจริงกันมากเลยอะ
อะไรนะ
คิดจริงมากคือแบบ
ไม่ไม่เบอร์สามนะฮะ
ใช่เฟ
ถ้าไม่ปิดไมค์มุกผมจะเชิญลง
โอเค
ให้เขาอยู่ก่อนอ่ะขอเสียงปรบมือ นะครับพี่เสือถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ครับ
ต่อไปต่อไป
ถอดทำไมพี่ ถอดทำไม
มันร้อนมันร้อน
ต่อไปนะครับเป็นซีนะครับแอสตันนะครับเท้ากำแพงกับมามิอีกแล้ว
เฮ้ย
อ่ะไอให้เมาส์อธิบายก่อนฉากนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้ฉากนี้มันเป็นฉากที่แอสตันเขาจะค่อนข้างหึงครับเพราะว่าเอ่อ ชื่ออะไรนะเออ อันนี้เนี่ยเขาจะไปยุ่งกับฟูยุมากไปแล้วเออเออเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
ก็เลยต้องมาเท้ากำแพงอ่ะขอเชิญตรงนี้เชิญตรงนี้
เราเราจะมีท่าของเราอยู่
มามิอีกรอบหนึ่งนะครับ
มามีฮะ
นะครับ
กับฉันน่ะเธอคิดยังไงใช่ปะ
เออ
ชอบมากค่ะพระเอกในดวงใจ
เออ พร้อมพร้อมเลยพร้อมเลย
ฮะ เมาโก้โก้เมาโก้โก้ โก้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 เราเจตนารมณ์ตรงนี้ไปทำไม่ได้ทำไม่ได้
อันนี้นางเอกเขาต้องงงหรืออะไรกันไหมหรือว่าอยู่ดีเดินเข้ามาเลย อ่าอ่าเอสเตอร์เข้าก่อนเอสเตอร์เข้าก่อนหนึ่งสองสาม action
นั่นเลยเหรอ
รอแล้วเร็ว
กับฉันน่ะ เธอคิดยังไงอ่ะ จะกระจี้ตัวเองว่ะ
เป็นยังไงดีไหม
ดีดี
เยี่ยมเลยเหรอ เปลี่ยนนางเอกนะ
โอเค
นะครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือ นะครับผม
ก็จะมีแบบว่านั่งบนเก้าอี้ แล้วเขาก็จะแบบว่า โอ้ย ช่วยหน่อยดิทำไงก็ได้ให้แม่รู้ว่า เราอะเหมือนแฟนกันน่ะ นะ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 
อะไร พูดอะไร พูดอะไร
ไม่คือเลย
เรา เราก็ต้องหาแบบว่าคำนำหน้าเรียกตัวเรากันไง
เรียกตัวเราเหรอ
ที่รักไหมที่รัก
ที่รักไม่ ฉันว่า ฉันเรียกเธอว่า แบบ
ไปดูมาจริงๆนะเนี่ย
แต่ฉันเป็นคนใต้เธอต้องเรียกฉันว่า ผีเมา
อ้าว
ไม่รู้ทำเปลือใจมันยับเล่เข้าแข็งเขาไม่กล้า
อ้าว ขอเสียงปรบมือ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่ไอเลโอมันตัดความสุขผมอีกแล้วพี่พุทธพี่พุทธไอเลโอมันตัดความสุขผมอีกแล้วอะ
มันอิจฉาไงไอเนี่ย
เพื่อนแบบนี้คบไม่ได้ขอให้เลิกคบตั้งนานแล้ว
เนี่ยทำไมทำไมถึงได้คิดจริงกันหมดเลยดูพี่ชายหนูไม่เคยคิดจริงเลยใช่ไหมพี่ไมค์ เขาไม่
พี่พุทธช่วยบอกเขาปิดไมค์เบอร์สาม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนะ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมุกเดี๋ยวมุกร้องอีกเพลงแล้วมุกลงเลย
เงียบๆก็ได้
แล้วตัดโชว์มุกออกนะฮะ
อ่ะต่อต่อต่อนะครับต่อต่อ
ขอขอเซโร่บ้างขอเซโร่บ้าง
เซโร่เซโร่ request แล้ว
ก่อน ซีนนี้เขาบอกว่าให้พี่เสือนะครับอ่อย แต่ว่าไม่ใช่อ่อยจูเนียร์ให้พี่เสืออ่อยแมวน้ำ
อ้าว
พี่เมฆอย่ายอมนะ
อะไรอีกอะไรอีกพูดอะไรอีก
บอกไปถึง
ไปไปไป
มุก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 พูดอะไรให้มันเป็นช่วงเวลาของเฮียบ้าง
ให้ให้น้องจูมาเป็น acting coach
อ่าน้องจูมาน้องจูมา
อะไรยังไงลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาซีนที่แบบว่าตอนนั้นรู้สึกว่าต้องแบบอาบน้ำเสร็จ แล้วแบบแต่งแต่งชุดแบบ
ครับผม
โอ้ยพี่เมฆอย่ายอมนะ ต้องถอด อย่ายอม
อะไรวะ
อันนี้ต้องทำยังไง
ไม่ชงไม่ชงได้ไหม
ให้เอ่อเซโร่ไหม
อ๋อไม่ไม่เป็นไร
เทเซโร่ไหม
อ๋อเทนเซโร่เหรอคะ
อ่า
ไม่พี่ก็ได้ อันนี้ต้องทำ
ยังไงซีนนี้ยังไงนะซีนนี้ยังไง
ซีนนี้ที่ที่ที่พี่เสืออาบน้ำออกมาใช่ไหมคะ
อ่า
พี่เสือถอดเสื้อด้วย ถอดเสื้อ ถอดไหมคะ